ชายวัย 55 ปีตัดสินใจเกษียณหลังมีเงินเก็บ 21 ล้าน หวังใช้ชีวิตอิสระตามที่หวัง ผ่านไปแค่ 1 เดือน ทำไมกลับมาขอทำงาน ด้วยการเพิ่มขึ้นของโปรแกรมสมัครใจเกษียณ หรือการเกษียณอายุก่อนกำหนดของบริษัทต่างๆนะคะทำให้มีพนักงานออฟฟิศชาวญี่ปุ่น เลือกที่จะเกษียณอายุก่อนกำหนดเพิ่มขึ้นทุกปี โดยพบว่าในปี 2567 มีพนักงานนับหมื่นจากบริษัทจดทะเบียน 57 แห่ง ที่ตกลงเข้าร่วมโครงการ อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญได้ออกมาเตือนว่า แม้จะเตรียมความพร้อมด้านการเงินไว้แล้ว แต่การเกษียณก่อนกำหนด ยังอาจนำมาซึ่งความท้าทายอื่นๆ อย่างไม่คาดคิดด้วย เมื่อวันที่ 9 กันยายนเว็บไซต์ CT1 รายงานเรื่องราวของนายมิโตะวัย 55 ปีจากจังหวัดชิบะของญี่ปุ่น ที่ตั้งเป้าหมายว่าจะเก็บเงินให้ได้ถึง 100 ล้านเยน หรือราว 21 ล้านบาทผ่านการบริหารทรัพย์สินต่างๆ กระทั่งเมื่อเขาอายุ 55 ปี เขาเลือกที่จะเข้าร่วมโครงการการเกษียณอายุด้วยความสมัครใจของบริษัท และได้รับเงินมาจำนวน 30 ล้านเยน หรือราว 6.4 ล้านบาท ทำให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจไว้นายมิโตะตั้งใจจะเพลิดเพลินกับชีวิตอิสระให้เต็มที่ เขาไม่มีสิ่งใดต้องกังวลแล้วทั้งเรื่องเงินและเรื่องงาน ในช่วงแรกๆเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน ดูโทรทัศน์เล่นเกมดื่มเหล้าตอนกลางวัน สนุกกับชีวิตอิสระที่ฝันไว้ แต่ผ่านไปแค่1เดือนเท่านั้นความสุขที่เคยมีก็เริ่มหายไป หลังจากออกจากงานมาได้1เดือนนายมิโตะก็เริ่มเหงาและรู้สึกว่างเปล่า เพราะเขาขาดเป้าหมายและความเชื่อมโยงใดๆกับผู้อื่น เมื่อเห็นเพื่อนร่วมงานลงรูปผ่านทางโซเชียล เขาก็ยิ่งรู้สึกวิตกกังวลและอดเปรียบเทียบกับตัวเองไม่ได้ เขาพยายามใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยเพื่อเติมเต็มช่องว่างในใจ แต่สุดท้ายก็ต้องเสียใจและผิดหวังเมื่อไม่มีอะไรจะมาแทนที่ความว่างเปล่านั้นได้เลย สุดท้ายเขาจึงกลับไปร้องขอบริษัทของตัวเอง ให้เขาได้กลับไปทำงานอีกครั้ง แต่ทางบริษัทก็ปฏิเสธ เขาจึงต้องหันไปทำงานจิตอาสาในชุมชนแทน ทั้งช่วยงานเทศกาล ทำงานบริการในโรงอาหารเด็ก และทำความสะอาดสิ่งแวดล้อม ด้วยความเชื่อมโยงกับผู้อื่น ผ่านความสัมพันธ์ใหม่และความรู้สึกมีส่วนร่วมกับสังคม ในที่สุดนายมิโตะก็ค้นพบสิ่งที่จะมาเติมเต็มชีวิตอีกครั้ง ทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าแม้ว่าการเกษียณก่อนกำหนดจะมอบอิสรภาพทางการเงินให้ แต่กลับไม่สามารถรับประกันความสุขได้ สำหรับผู้ที่วางแผนเกษียณนอกเหนือจากการสะสมสินทรัพย์แล้ว ควรพิจารณาถึงคุณภาพชีวิตและความเชื่อมโยงกับสังคมไปพร้อมๆกัน การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นและมีงานอดิเรกที่ชื่นชอบ จึงจะบรรลุอิสรภาพทางการเงินและชีวิตที่สมบูรณ์ได้อย่างแท้จริง ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ